ครับสวัสดีครับผมนายคมสันต์ แหวนนิลนะครับผู้สอนมวยสากลยุวชนเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ นายยุทธนันท์มุ้ยมั่งนะครับนักกีฬามวยสากลยุวชนเยาวชนทีมชาติไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเทคนิคการรุก ด้วยหมัดฮุกหน้านะครับฮุกหมัดหน้านะครับไปที่ใบหน้านะครับ ดูนะครับ การที่เราจะชกนะครับต้องขยับหลอกคู่ต่อสู้นะครับขยับหลอกก่อนนะครับเหมือนคล้ายๆการ ลุกด้วยหมัดตรงหลังเลยนะครับดูนะครับ ขยับขยับ ขยับฮุกนะครับ ขยับ ฮุกเวลาฮุกเราก็บิดหัวไหล่มาก่อนนะครับบิดหัวไหล่มาด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงส่งขยับฮุกขาก้าวมาด้วยเท้าก้าวมาด้วยขยับฮุกอ่ะ ตีไป ตีไป ฮุกนะครับเวลาฮุก มือหลังเราต้อง นะป้องกันตัวนะครับกำหมัดอยู่ในระหว่างคิ้วนะครับอยู่เหนือคิ้วเล็กน้อยนะครับ เทคนิคที่สองนะครับ การฮุกนะครับหมัดหน้านะครับ การจู่โจมหมัดหน้านะครับเราหลอกจะต่อยหมัดหลังนะครับหลอกจะต่อยหมัดหลัง นะคู่ต่อสู้พะวงแล้วนะครับ คู่ต่อสู้พะวงหลอกจะต่อยหมัดหลังแล้วเป็นการบิดหัวไหล่เรามาด้วยนะครับแล้วเราฮุกไปที่ใบหน้าเลย ฮุกพร้อมก้าวฮุกเลยนะครับหลอก ฮึบโอ้นะครับหลอก ฮึบโอ้ ไป หลอก ขึ้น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 หลอกฮึบโอ้ ฮึบโอ้ นะครับ ครับสำหรับเทคนิคการฮุก ด้วยหมัดหน้านะครับการชกฮุกด้วยหมัดหน้าก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ